สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้นะจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีครีมค่ะการงานจะราบรื่นนะคะนอกจากนี้สีนี้นะคะยังส่งผลในเรื่องของอารมณ์ให้เรามีอารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานนะคะมีความใจเย็นเวลามีปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่นะคะก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเลยทีเดียวส่วนสีดำสีม่วงสีขาวค่ะอันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะโดยตรงเลยเครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นหยกเป็นเพชรแล้วก็คริสตัลนะคะที่จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภข้อสำคัญนะเครื่องประดับเหล่านี้ค่ะจะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีนะคะให้ออกพ้นไปจากตัวเรา คนไหนนะคะที่ต้องการเสริมดวงการงานเช่นตอนนี้การงานอาจจะมีอุปสรรคก็ดีหรือมีปัญหาต่างๆก็ดีหรือเราอยากจะต้องขอพรในเรื่องของให้การงานเรามีความมั่นคงนะคะให้ไปสักการะบูชาพระราหูค่ะหรือพระปิยมหาราชนะคะอีกองค์นึงก็คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อันนี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมเรื่องการงานได้อย่างดีนะคะในเรื่องของการเงินใครอยากได้โชคลาภใครอยากได้เงินเงินทองทองนะคะให้ไปสักการะขอพรพระศิวลีกับพระพิฆเนศค่ะ ส่วนคนที่ต้องการทำบุญวันเกิดนะคะที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ดีหรือเกิดวันนี้ก็ดีค่ะเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดค่ะให้ทำบุญเกี่ยวกับการบูรณะสถานที่นะคะหรือปฏิสังขรณ์ วัดวาอารามต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นอานิสงส์ให้เรามีชีวิตเนี่ยที่มีความ มั่นคงนะคะมีความเป็นมงคลต่างๆเข้ามาในชีวิตข้อสำคัญนะอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ที่มีในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีการเงินหรือสุขภาพก็ดีจะค่อยๆหมดไปเรื่องของอาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีนะขอให้มีดอกแครหรือเอ่อสะเดานะคะจะเป็นสะเดาน้ำปลาหวานก็ได้นะคะใส่บาตรถวายสังฆทานค่ะอันนี้จะเป็นเคล็ดนะคะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความพรั่งพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงก็ดีนะคะเรื่องของเงินทองก็ดีนะคะก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เมื่อวานนี้นะคะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เนี่ยตัวเลขที่ออกคือหกสองเก้าแล้วก็สี่เจ็ดรอบนี้ค่ะเลขเข้ามาในชุดวินค่ะเรียกว่าแตกสามตัวบนนะคือเข้ามาทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเลยค่ะเพราะว่าในชุดวินเนี่ยมีทั้งเลขหกเลขสองแล้วก็เลขเก้าส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือเก้าแปดแปดแล้วก็เก้าสามรอบนี้นะคะก็เข้ามาในชุดวินด้วยเช่นกันนะคะเข้ามาสองตัวล่างของชุดวินนะก็คือเลขเก้ากับเลขสามส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือสามเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าห้านะคะรอบนี้นะตัวในเลขเจ็ดค่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะแล้วก็ยังเข้ามาสองตัวบนนะคะแต่ว่าจะไปอยู่ในชุดจับคู่ก็คือเลขเจ็ดเก้านั่นเอง มาถึงการวางเลขเด็ดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินค่ะเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปดเลขหกเลขสามเน้นไปที่เลขห้ากับเลขศูนย์นะสำหรับชุดจับคู่ค่ะห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเก้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ค่ะจะเป็นเลขศูนย์เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขห้าสำหรับชุดจับคู่นะศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้าแล้วก็แปด ห้า มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะจะเป็นเลขสองเลขหนึ่งเลขห้าเลขสามเลขศูนย์เลขเก้าเน้นไว้ที่เลขสองกับเลขหนึ่งค่ะสำหรับชุดจับคู่นะสอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแล้วก็แปด หนึ่งอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะคะจะเป็นอานิสงส์ให้เรามีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไปดูรายการรักเลขเด็ดด้วยนะคะเพราะว่านอกจากจะมีการพยากรณ์ในดวงชะตาของแต่ละวันแล้วก็ยังมีการวางตัวเลขนะคะของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมไปด้วยเช่นกันนะคะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีนะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีและสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ